สนับสนุนโดย vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro ห้าจี จบลงไปแล้วสำหรับรอบแบ่งกลุ่มศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งยิงกันอุตลุดสนุกสนานชาติดังๆต่างพาเครดกันสู่รอบน็อกเอาท์ได้ทั้งหมดและมันก็มีนักเตะหลายรายที่ถูกพูดถึง สองสาม วันมานี้อัลบาโร โมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนมาแรงมากแต่ไม่ได้แรงในด้านดีโดนด่าล้วนๆเต็มหน้าฟีดไปหมดดังนั้นวันนี้เราขอเปลี่ยน feel นะครับเลิกสนโมราต้าปืนฝืดสักแป๊บหันมาดูแข้งตีนคมที่ไม่ค่อยได้รับคำชมมากสักเท่าไหร่กันดีกว่าเพราะว่าคนมัวแต่ไปสนไปล้อโมราต้ากันหมดว่าแล้ววันนี้เราไปดูห้าดาวยิงฟอร์มเด่นประจำรอบแบ่งกลุ่มที่เราคัดมากันดีกว่าครับเริ่มด้วยที่คนแรก Ronaldo จากโปรตุเกสเปิดหัวประเดิมคนแรกคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซุปเปอร์สตาร์กัปตันทีมชาติโปรตุเกสที่ตะบันไปแล้วห้าเม็ดจากสามนัดที่ผ่านมาแม้ว่าห้าประตูนี้จะแบ่งเป็นสามจุดโทษก็เหอะแต่มันก็สุดยอดอยู่ดีตอนนี้ขึ้นนำเป็นดาวซันโวเดี่ยวประจำทัวร์นาเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยเท่านั้นยังไม่พอนะครับห้าประตูที่ยิงได้จากสามนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มทำให้ ซี อาร์ เซเว่น ในวัยสามสิบหกปีนี้ซัดให้ทัพฝอยทองชุดใหญ่ไปแล้วถึงหนึ่งร้อยเก้าประตูทาบสถิติสูงสุดในโลกของอาลีดาอีตำนานแข้งทีมชาติอิหร่านเป็นที่เรียบร้อยขอเพียงแค่ประตูเดียวก็จะยืนขึ้นแท่นเป็นหนึ่งคนเดียวเดี่ยวๆในโลกใบนี้ที่ยิงประตูให้กับทีมชาติได้มากที่สุดในโลกน่าเสียดายตรงที่ยูโรครั้งนี้ของพี่ Ronaldo มันคงจบลงแล้วต้องไปลุ้นเอาทัวร์นาเมนต์หน้าแล้วนะครับ คนต่อมาโรเมลู ลูกากูจากเบลเยียมหัวหอกฟอร์มแรงที่เป็นกำลังสำคัญช่วยพาอินเตอร์มิลานพังงาดคว้าแชมป์สคูเดโตมาครองได้สำเร็จในปีที่ผ่านมาเขาถูกหมายตาเอาไว้ว่าจะเป็นหนึ่งในตัวเต็งลุ้นดาวซันโวยูโรหนนี้เพราะนอกจากพี่ตู้ในวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับผมเบลเยียมก็ยังเป็นชาติที่มีตัวป้อนบอลชั้นเลิศมากมายซึ่งลูกากูไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังลูกากูประเดิมสนามด้วยการกดไปสองประตูในเกมแรกที่ถล่มรัสเซียไปสามประตูต่อศูนย์ก่อนจะฝืดเล็กน้อยปล่อยให้เควินเดบรอยเป็นพระเอกบ้างในเกมที่พลิกกลับมาเอาชนะเดนมาร์กไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนที่นัดสามนะครับจะยิงช่วงท้ายเกมปิดกล่องฝังฟินแลนด์ สองศูนย์ พาทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปจบเป็นแชมป์กลุ่มด้วยการมีเก้าคะแนนเต็มโดยลูกากูนะครับหาโอกาสยิงรวมได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งจากสามนัดซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่เฉียบขาดใช้ได้เพราะว่ามันตรงกรอบไปสี่เปลี่ยนเป็นประตูสามครั้งเลยแหละครับคนต่อมาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากโปแลนด์ไม่มีใครกล้าเถียงว่าพี่เลวานนะครับไม่ใช่กองหน้าระดับโลกเพราะว่าพี่แกก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมานานมากแล้วแกนี่แหละที่จะเป็นผู้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปครองด้วยซ้ำแต่ทว่าในนามทีมชาติว่ากันตามตรงนะครับมันยากมากที่พี่แกจะประสบความสำเร็จเพราะว่าทุกวันนี้เลวานในฐานะกัปตันทีมชาติเป็นเดอะแบกที่เป็นทุกอย่างให้กับโปแลนด์แล้วแต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะพาโปแลนด์นะครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้หัวหอกวัยสามสิบสองปีพยายามแล้วพยายามอีกกับการส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายสโลวาเกียในเกมแรกแต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายก็พ่ายไปหนึ่งประตูต่อสองแต่มาเจอนัดสองเจอของแข็งอย่างสเปนเลวานก็แผลงฤทธิ์ยิงได้แต่เป็นการช่วยให้โปแลนด์ตามตีเสมอกระทิงดุหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญได้มาลุ้นกับสวีเดนในนัดสุดท้ายซึ่งพอมาถึงนัดสุดท้ายนะครับดาวยิงจากบาเยิร์นก็แสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเขาเป็นเดอะแบกของแท้เมื่อเหมาสองประตูแต่กองหลังเพื่อร่วมทีมนะครับแม่งรั่วยับทำให้สุดท้ายแพ้ไปสามประตูต่อสองกระเด็นตกรอบไปด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่มแต่ผลงานส่วนตัวของเลวานถือว่าดีอย่างมากเพราะจัดไปสามเม็ดจากการมีเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วล่ะครับคนต่อมาแพทริกชิกจากเช็กกองหน้าจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ถือว่าเป็นม้ามืดที่ทำเซอร์ไพรส์ได้ไม่น้อยหลังมีเอี่ยวขึ้นมาลุ้นเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์แม้ว่าผลงานปีที่ผ่านมาจะไม่ได้ดีเดอะไรกดไป สิบสาม ประตูจาก สามสิบหก นัดทว่าถ้าเวลาเล่นทีมชาติชิกมักทำได้ดีก่อนทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่มก็ยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบหก นัดแล้วซึ่งพอประเดิมสนามเปิดเกมแรกนะครับแข่งวัย ยี่สิบห้า ปีก็สร้างความฮือฮาด้วยการเหมาไป สอง ประตูช่วยให้เช็คเอาชนะสกอตแลนด์ยิงไปกว่านั้นนะครับหนึ่งในสองประตูนั้นยังเป็นประตูที่เจ้าตัวฉวยโอกาสยิงไกลครึ่งสนามเข้าประตูซึ่งลูกยิงนี้มีลุ้นเป็นประตูยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์นี้แน่นอนไม่เพียงแค่นั้นนะครับนัดถัดมาพี่ชิกยังคงโชว์ความยอดเยี่ยมแสดงความนิ่งยิงลูกโทษเข้าไปช่วยให้เช็คขึ้นนำโครเอเชียได้ก่อนจะจบลงด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งและในนัดสุดท้ายที่ผ่านมานะครับเจอเต็งแชมป์กลุ่มอย่างอังกฤษหาโอกาสไม่ค่อยจะได้มากเท่าไหร่นักแล้วสุดท้ายก็ยิงไม่ได้จบไป หนึ่งศูนย์ อย่างดีนะครับพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดมาเจอกับฮอลแลนด์เมื่อวานนี้พี่ชิกก็กดไปหนึ่งประตูเพิ่มตอนนี้เป็นสี่แล้วคนสุดท้ายจอห์นนิจิโอไวนันดุมคนสุดท้ายก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอๆกับแพทริกชิกเลยครับและก็เป็นคนเดียวในลิสต์ที่ไม่ได้เป็นกองหน้าธรรมชาติเพราะว่าไวนันดุมถือว่าเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวบัญชาเกมใครเล่าจะไปคิดว่านะแกจะ top form ตะบันไปสามประตูจากสามนัดขนาดนี้ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวประจำทัพฮอลแลนด์อยู่โดยสามประตูที่ไวนันดุมทำได้นะครับมาจากเกมแรกที่ฮอลแลนด์เฉือนเอาชนะยูเครนไปอย่างสุดมัน สามสอง ส่วนอีกสองประตูนะครับมาจากเกมนัดที่สามซึ่งจริงๆอัศวินสีส้มเข้ารอบไปแล้วด้วยแต่ก็ยังจัดหนักจัดเต็มไวนันดุมเองก็เช่นกันครับผมยิงอย่างมั่นใจกดเพิ่มไปอีกสองประตูช่วยให้ฮอลแลนด์ชนะมาซิโดเนียเหนือไปสามประตูต่อศูนย์ซึ่งน่าเหลือเชื่อตรงที่ว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับพี่แกลงเล่นในลิเวอร์พูลไปทั้งหมดสามสิบแปดนัดเพิ่งจะยิงไปเพียงสองประตูเท่านั้นแต่นี่กับทีมชาติพี่แกไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้แม่งลงสามนัดยิงไปแล้วสามเม็ดทั้งหมดนี้นะครับเป็นห้าแข้งฟอร์มแรงที่ยิงระเบิดระเบ้อในสามนัดรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาสี่คนได้ไปต่อมีแค่เลวานดอฟสกี้คนเดียวที่ต้องโบกมือบายบายกลับบ้านไปแล้วเชื่อเหลือเกินว่าสุดท้ายแล้วดาวซัลโวสูงสุดประจำยูโรครั้งนี้น่าจะอยู่ที่สี่คนที่เหลือนี่แหละครับคุณคิดว่าใครก็คอมเมนต์ชื่อกันมาได้เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดย vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro ห้าจี